แน่นอน นี่คือสคริปต์วิดีโอ YouTube ความยาวประมาณ พันห้าร้อย คำสำหรับรถไฟอุดรธานี Elite Express สองพันยี่สิบห้า ในรูปแบบภาษาไทยโดยไม่มีหัวข้อเพื่อให้เหมาะกับช่อง YouTube ของคุณ ขีดขีดขีด ในปี สองพันยี่สิบห้า นี้การเดินทางด้วยรถไฟในภาคอีสานได้รับการยกระดับอีกขั้น ด้วยการเปิดให้บริการรถไฟหรูหราระดับพรีเมียมรุ่นใหม่ล่าสุด UdonThaniEliteExpress ที่พร้อมพาผู้โดยสารทุกท่านสัมผัสประสบการณ์การเดินทางอันเหนือระดับระหว่างกรุงเทพมหานครและจังหวัดอุดรธานี หนึ่งในเมืองเศรษฐกิจและการท่องเที่ยวสำคัญของภาคตะวันออกเฉียงเหนือ รถไฟขบวนนี้ถูกออกแบบด้วยแนวคิดหรูหรา smart และยั่งยืน ทั้งภายในและภายนอกล้วนผ่านการพัฒนาภายใต้มาตรฐานสากล พร้อมเทคโนโลยีใหม่ล่าสุดที่ผสมผสานความสะดวกสบาย ความปลอดภัยและความเร็วเข้าไว้ด้วยกันอย่างลงตัว ตัวรถมีดีไซน์ภายนอกที่โฉบเฉี่ยวทันสมัย ผสมผสานสีฟ้าน้ำเงินเข้มสะท้อนความเรียบหรู พร้อมโลโก้ UdonThaniEliteExpress ที่ออกแบบขึ้นเฉพาะด้านในตกแต่งด้วยวัสดุระดับพรีเมียม เช่นหนังแท้นำเข้าไม้วีเนียร์เคลือบพิเศษและแผงอลูมิเนียมลายพิเศษเพื่อความหรูหราทุกมุมมอง ในด้านสมรรถนะรถไฟขบวนนี้สามารถทำความเร็วสูงสุดได้ถึง หนึ่งร้อยแปดสิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมงโดยใช้ระบบขับเคลื่อนด้วยไฟฟ้าล้วน ช่วยลดมลพิษและเป็นมิตรต่อสิ่งแวดล้อมตลอดการเดินทาง เส้นทางหลักของรถไฟนี้เริ่มต้นจากสถานีกลางกรุงเทพมหานคร วิ่งผ่านอยุธยาขอนแก่นและจบที่สถานีใหม่อุดรธานีภายในเวลาเพียง สี่ ชั่วโมง สิบห้า นาทีเท่านั้น รถไฟขบวน UdonThaniEliteExpress ประกอบไปด้วยทั้งหมด สิบ ตู้แบ่งเป็นตู้โดยสารชั้น หนึ่ง สอง ตู้ชั้นพรีเมียมคลาส สี่ ตู้ตู้รับประทานอาหาร หนึ่ง ตู้ตู้เลานอพิเศษ หนึ่ง ตู้ตู้สำหรับผู้โดยสารพิเศษแบบ Private Suite หนึ่ง ตู้และตู้พลังงานท้ายขบวน หนึ่ง ตู้ สำหรับผู้โดยสารชั้นพรีเมียมคลาสจะได้รับที่นั่งปรับเอนได้ถึง หนึ่งร้อยหกสิบ องศาพร้อมระบบนวดไฟฟ้าและหน้าจอส่วนตัวขนาด สิบห้า นิ้วบริการ Wi-Fi ความเร็วสูงและช่องชาร์จ ยู เอส บี ซี กับปลั๊กไฟในทุกที่นั่งมีพนักงานต้อนรับคอยให้บริการแบบส่วนตัว ตลอดการเดินทางจะมีเสิร์ฟเครื่องดื่มเย็น ของว่างและอาหารว่างตามช่วงเวลา หากต้องการสัมผัสประสบการณ์ที่เหนือกว่าชั้นพรีเมียม ผู้โดยสารสามารถเลือกเดินทางใน Private Suite ซึ่งเป็นห้องโดยสารขนาดเล็กแบบส่วนตัวบรรจุได้ สอง คนภายในห้องมีเตียงปรับระดับได้ที่นั่งหนังแท้โฮมเธียเตอร์จอ โอ แอล อี ดี ขนาด สามสิบสอง นิ้วห้องน้ำส่วนตัวและระบบปรับอากาศอัจฉริยะผู้โดยสารจะได้รับบริการอาหารแบบ fine dining จากเชฟมืออาชีพเสิร์ฟถึงห้องและสามารถสั่งเมนูพิเศษล่วงหน้าได้ อีกหนึ่งไฮไลท์ของขบวนนี้คือ Elite Lounge ตู้โดยสารพิเศษที่เปิดให้ผู้โดยสารทุกระดับชั้นสามารถเข้าใช้บริการได้ มีพื้นที่นั่งพักผ่อนโต๊ะทำงานจุดชาร์จไฟและบาร์เครื่องดื่มที่ให้บริการกาแฟสดเครื่องดื่มสมุนไพรและขนมไทยพรีเมียมพร้อมพนักงานบาริสต้าและเจ้าหน้าที่อำนวยความสะดวกตลอดการเดินทาง ภายในขบวนยังมีตู้รับประทานอาหารแบบพาโนรามาซึ่งติดตั้งกระจกบานใหญ่เพื่อให้ผู้โดยสารได้เพลิดเพลินกับวิวทิวทัศน์สองข้างทางอย่างเต็มที่ ไม่ว่าจะเป็นทุ่งนาภาคอีสานในฤดูฝน หรือทะเลหมอกในยามเช้าบรรยากาศภายในร้านอาหารยังเสริมด้วยแสงไฟสีอบอุ่น ดนตรีบรรเลงเบาๆ และกลิ่นหอมจากเบเกอรี่สดใหม่ทุกวัน ระบบความปลอดภัยของอุดรธานี Elite Express ก็ได้รับการยกระดับด้วยเทคโนโลยี เอ ไอ ตรวจสอบพฤติกรรมคนขับระบบเบรกอัตโนมัติเมื่อเกิดเหตุฉุกเฉิน และระบบแจ้งเตือนภัยล่วงหน้าเมื่อเกิดแรงสั่นสะเทือนจากแผ่นดินไหวหรืออุปสรรคบนราง นอกจากนี้ขบวนรถยังรองรับผู้โดยสารทุกกลุ่ม ไม่ว่าจะเป็นผู้สูงอายุผู้พิการหรือเด็กเล็กโดยมีทางลาดไฟฟ้าห้องน้ำขนาดพิเศษและพื้นที่พิเศษสำหรับรถเข็นและเก้าอี้เด็ก เพิ่มความสะดวกในการเดินทางอย่างแท้จริง ในด้านการให้บริการรถไฟขบวนนี้ให้บริการวันละสองเที่ยวไปกลับกรุงเทพอุดรธานีเที่ยวเช้าออกเวลา เจ็ดนาฬิกาสามสิบนาที และเที่ยวเย็นเวลา สิบเจ็ดนาฬิกา โดยสามารถจองตั๋วล่วงหน้าได้ผ่านแอปพลิเคชันขององค์การรถไฟแห่งประเทศไทย เว็บไซต์หรือสถานีทั่วประเทศ ราคาตั๋วสำหรับพรีเมียมคลาสอยู่ที่ประมาณ หนึ่งพันสองร้อย บาทต่อเที่ยวส่วน Private Suite เริ่มต้นที่ สามพันห้าร้อย บาท ซึ่งรวมอาหาร สาม คอร์สบริการส่วนตัวและสิทธิ์เข้าใช้ Elite Lounge ตลอดการเดินทางนอกจากนี้ยังมีโปรโมชั่นพิเศษสำหรับนักศึกษาและผู้สูงอายุ ลดราคาสูงสุดถึง สามสิบเปอร์เซ็นต์ในช่วงเปิดตัว จากเดิมที่การเดินทางไปอุดรธานีอาจต้องใช้เวลานาน ไม่สะดวกหรือมีข้อจำกัดเรื่องเวลา รถไฟขบวนใหม่นี้จึงเป็นทางเลือกที่ตอบโจทย์ทั้งนักธุรกิจ นักท่องเที่ยวและประชาชนทั่วไปที่ต้องการประสบการณ์การเดินทางที่พิเศษกว่าทุกครั้งที่ผ่านมา ไม่เพียงแต่จะเน้นเรื่องความสะดวกสบายและหรูหราเท่านั้น รถไฟขบวนนี้ยังออกแบบมาเพื่อส่งเสริมการท่องเที่ยวในภาคอีสานอีกด้วย โดยมีแพ็กเกจท่องเที่ยวแบบ One Day Trip และ Two Day One Night ให้เลือกพร้อมร่วมมือกับโรงแรมร้านอาหารและแหล่งท่องเที่ยวในพื้นที่จังหวัดอุดรธานี หนองคายและบริเวณใกล้เคียง ยิ่งไปกว่านั้นการเดินทางกับอุดรธานี Elite Express ยังช่วยลด carbon footprint ได้มากกว่าการเดินทางด้วยรถยนต์ส่วนตัวถึง หกสิบห้าเปอร์เซ็นต์ต่อคนต่อเที่ยวถือเป็นอีกหนึ่งก้าวสำคัญในการพัฒนาโครงสร้างพื้นฐานด้านการเดินทางอย่างยั่งยืนในประเทศไทย ผู้โดยสารที่เคยใช้บริการต่างพูดเป็นเสียงเดียวกันว่า นี่คือประสบการณ์ใหม่ที่ไม่ควรพลาด ด้วยความสะดวกสบายความหรูหราและการบริการระดับ First Class ในราคาที่เข้าถึงได้ทำให้อุดรธานี Elite Express เป็นหนึ่งในรถไฟที่ได้รับความนิยมสูงสุดแห่งปี สองพันยี่สิบห้า ดังนั้นหากคุณกำลังมองหาการเดินทางสู่ภาคอีสานที่ทั้งรวดเร็ว ปลอดภัยและสะดวกสบายรถไฟขบวนนี้คือตัวเลือกที่ดีที่สุดของปีนี้ และจะเป็นมาตรฐานใหม่ของการเดินทางระหว่างเมืองในประเทศไทยต่อไปในอนาคตอย่างแน่นอน ขีดขีดขีด หากคุณต้องการให้แปลงสคริปต์นี้เป็นเสียงพากย์หรือวิดีโอประกอบ หรือเพิ่มภาษาอื่นเช่นภาษาอังกฤษหรือญี่ปุ่นแจ้งมาได้เลยครับ